82 แรง 1,702,000 ครับ แถมชุดใบมีดด้านหน้าพร้อมให้กับพี่น้องดาวได้นะครับ 25% นะครับผมพร้อมส่งมอบนะครับฟรีค่าส่งมอบฟรีค่าทะเบียนนะครับผมมาพบกับตัว 50 แรงนะครับ ตัวนี้ตัว E สวยๆ งามๆ 12 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ มีชุดช่วยในการยก 50E ราคา 872,000 นะครับ แถมด้านหน้าช่วยดาวได้ด้วยนะครับ ใช้เงินน้อยนะครับ ตัวนี้ประมาณแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง สนใจติดต่อเข้ามานะครับผม และต่อไปตัว 50E ก็ 872,000 แถมชุดใบมีดด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็มีให้กับพี่น้องเช่นกัน ต่อไปนะครับเป็นตัว 40 666,600 บาทเท่านั้นนะครับ แถมอุปกรณ์2ชิ้นใบมีดด้านหน้าพร้อมผานดาวอยู่ที่ 160,000 แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้นะครับสวยๆช่วยดาวถึง 100,000 บาทนะครับผม 50 เพลาหน้าเป็นเพลาหน้าแบบแกนตรงนะครับของจอนเดียร์ตัวนี้นี่เพลาหน้าใหญ่เพลาหลังใหญ่นะครับ พร้อมกับการลงไร่ลงนาได้อย่างสบาย ล้อหน้าถึง 24 ล้อหลัง 28 นะครับ ใหญ่ๆ โตๆ ให้กับพี่น้องได้เลยใช้งาน ล้อหลังสามารถยกน้ำหนักได้ถึง 2 ตัน 2,000 กิโล สดๆ สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ พี่น้อง เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุดของจอนเดียร์ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้เพลาหลังเป็นเพลาหลังแบบ Pattery เกียร์เพลาหลังแบบแกนตรง เป็นเกียร์แบบคอราซินนะครับ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ 3 สูบแรงม้าอยู่ที่ 50 แรงม้า 2,100 รอบต่อนาทีถือว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับ สนใจติดต่อเข้ามา 0981471267 ขอบคุณครับผม